สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสมทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับ วันนี้พี่จอยมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยก็ขอมาพูดคุยพูดถึงเหรียญที่น่าสะสมมากๆ เป็นเหรียญกระสาบที่ยังพอให้เราได้พบเห็นนะคะ เป็นเหรียญกระสาบฉลองศิริราชสมบัติครบ 50 ปี กาญจนาภิเษกรัชกาลที่ 9 นะคะ เพื่อนๆจะแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมน่าจะเก็บสะสมนะคะ เป็นชนิดราคา 5 บาทนะคะ ว่ากันว่าก็หายากเหมือนกันนะคะสำหรับปีกาญจนาภิเษกของในหลวงร.9 ของเรานะคะจำนวนการผลิตก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ปัจจุบันก็พี่จอยว่าน่าจะหายากนะคะ เพราะว่าอาจจะอยู่ในมือของนักสะสมซะมากกว่านะคะจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 2,500,000 เหรียญนะคะ ถามว่ามากไหมพี่จอยก็ว่ามาก มากเหมือนกันนะคะ 2,500,000 เหรียญนะคะ สวยงามมากที่พี่จอยถืออยู่นี้นะคะ เป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานเหรียญ UNC นะคะ เพื่อนๆจ๋าเหรียญใหม่นะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชพระพักตรงนะคะ พระพักตร์ของท่านตรงทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะคะทรงฉลองพระองค์คลุย ภายในขอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามินทิราชบรมนาถบพิตรนะคะ แบบนี้เลย ข้อมูลของเหรียญนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นรัชกาลที่ 9 นะคะ สวยงามน่าสะสมนะคะ ปัจจุบันก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่80 บาทถึง 100 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับเหรียญปีกาญจนาภิเษกชนิด 50 บาท พี่จอยก็ได้เก็บไว้หลายเหรียญเหมือนกันนะคะ ด้านหลังของเหรียญนะคะ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ งานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ภายในขอบ เหรียญด้านขวาก็จะมีข้อความว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่า 9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 ประเทศไทยนะคะ เบื้องบนก็จะมีข้อความว่ากาญจนาภิเษก เบื้องล่างก็จะมีข้อความว่า 5 บาทนะคะ มีบางเหรียญพี่จอยก็จะเก็บไว้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า วันครบ รอบวาระนะคะ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 วันที่ประกาศใช้ก็ 12 มีนา พ.ศ. 2539 จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 2,500,000 เหรียญนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้ก็อยากจะ ให้เพื่อนๆไปหามา สะสมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ชนิดราคา 1 บาท 5 บาท แต่ชนิดราคา 1 บาทจะหาได้ง่ายนะคะ ยังพบเจออยู่นะคะ แต่ 5 บาทหายากมากนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ พี่จอยว่าไม่เจอนะคะ แต่บางทีถ้าเราไปจับจ่ายซื้อของ ถ้าโชคดีอาจจะพบเจอ เพื่อนๆก็เก็บได้นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่สวยงามน่าสะสมมากๆเลย ถ้าใครชอบสะสมก็ หามาสะสมได้นะคะ พี่จอยเคยบอกเสมอมาว่าการสะสมคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษา ในอนาคต ออมวันนี้เราเอาไปต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ทุกอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น ชนิด ธนบัตรหรือว่า เหรียญต่างๆนะคะ อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ก็ลองสะสมดูสำหรับพี่จอย การสะสมเหรียญหรือว่าธนบัตรเป็นสิ่งที่พี่จอยชอบนะคะ ก็ จะสะสมตลอด พบเจอก็จะสะสม อันไหนที่เราชอบแล้วก็มีความชัดเจนสวยงามไม่ชำรุดเสียหายเราก็เก็บนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ